สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แจนค่ะ
พี่กุ๊กค่ะ
พี่เบลค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ก็พี่ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วเทาแดงนะคะ น้องๆคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าพวกพี่อะได้อะไรบ้างในการที่พวกพี่อะอยู่ในรั้วเทาแดงค่ะ ก็ในความรู้สึกของพี่นะคะ มหาลัยเนี้ยมันให้ความสำคัญกับ การเคารพรุ่นพี่รุ่นน้อง ซึ่งมหาลัยบางที่เนี่ย ของมหาลัยเอกชนเนี่ยจะไม่ให้ความสำคัญกับที่นี่พี่ก็เลยรู้สึกประทับใจที่นี่มากค่ะ แล้วก็ ทำให้สนิทกับรุ่นพี่มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ และหลังจากที่พี่อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ตลอด1ปี พี่มีความรู้สึกสนุกและมีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่าพี่จะได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆอย่างเต็มที่นะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็มีมิตรภาพที่อบอุ่นมอบให้พี่ทุกวันทุกเวลาเลยค่ะ
ค่ะส่วนพี่นะคะจะได้เรื่องจากการทำงานค่ะการทำงานเป็นหมู่คณะเป็นเหมือนการเป็นเหมือนสิ่งที่สามารถแสดงสปิริตและพลังของพวกเรานะคะว่าพวกเราเนี่ยมีสปิริตมากแค่ไหนในการทำงานมันไม่ใช่แค่เพียงชื่อเสียงของเอกเรานะคะแต่มันอาจจะบางทีอาจจะเป็นชื่อเสียงของคณะเราเลยก็ได้ค่ะ
ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีนะคะในการที่เราอยู่ในรั้วเทาแดงค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย